สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไฟฉาย T12 นะคะ รุ่น XML T12 กำลังไฟอยู่ที่ 69,000 วัตต์นะคะ ความสว่างอยู่ที่ 90,000 Lumens นะคะ ไฟฉายแรงสูงปุ่มเดียวสว่างทั้งบ้านนะคะ ซูมได้ไกล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ตรงท้ายนี้จะไว้ใส่ถ่านนะคะ เราจะใช้ถ่านชาร์จกันนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นถ่านชาร์จที่แถมไปให้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ถ่านชาร์จนะคะ สามารถใช้ถ่าน 3A ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะแถมไปให้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้แถมถ่านไปให้นะคะ ถ่าน 3A นะคะ ไม่ได้แถมไปให้ จะแถมให้เฉพาะถ่านชาร์จนะคะ ถ่านชาร์จจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จนะคะ ตัวนี้สายชาร์จ USB ก็จะแถมไปให้ในกล่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โหมดที่ 1 นะคะ อันนี้คือโหมดที่ 1 นะคะ ความสว่างจะอยู่ที่ 100% นะคะ นี่คือโหมดที่ 2 นะคะ โหมดต่อไป โหมดที่ 2 ให้ความสว่างอยู่ที่ 80% นะคะ ต่อไปนะคะ โหมดที่ 3 นะคะ โหมดที่ 3 จะให้ความสว่างอยู่ที่ 50% นะคะ ต่อไปนะคะ โหมดที่ 4 นะคะ โหมดที่ 4 ก็จะเป็นไฟกระพริบฉุกเฉินนะคะ ไฟกระพริบฉุกเฉินแบบเร็วนะคะ ต่อไปนะคะ โหมดที่ 5 นะคะ อันนี้คือโหมดที่ 5 เป็นไฟกระพริบฉุกเฉินแบบช้านะคะ ตัวเลนนะคะ ตัวเลนสามารถซูมเข้าออกได้นะคะ ตัวนี้สามารถซูมเข้าออกได้นะคะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ 270 กรัมนะคะ สามารถซูมได้ระยะไกลดึงเข้าออกได้นะคะ เพื่อโฟกัส เนี่ยนะคะ ตัวถ่านแบตเตอรี่นะคะ สามารถใช้ได้หลายครั้งนะคะ ชาร์จซ้ำได้นะคะ ไฟฉายนี้ก็จะเหมาะสำหรับกิจกรรมเดินป่าปีนเขาแคมปิ้งต่างๆนะคะ รักษาความปลอดภัยหรือว่าจะเป็นการซ่อมเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ในกรณีฉุกเฉินต่างๆนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อมาได้ที่ LINE Banmi33 ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาได้ที่ 0948936423 ได้เลยค่ะ